สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้านี่ยายพามาเบิง สวนตาทอง นี่แล้วปลูกผักคะน้า เนาะพี่น้องเห็นบ่ ผักตาทองงามดี ตัวนี้เขาอื่นว่า <coughs> ผักเสียนเนาะพี่น้องเนาะนี่โอ้ย นี่ผักปีนี้บ่ค่อยงามมันบ่ค่อยหนาวเนาะพี่น้องเห็นบ่ นี่มันอันนี้ลงแต่ผักตัวนี้งามงามพี่น้องเบิ่ง มามาเอาในยายเด้อ นี่ก่อนยายจะออกไปทำมาหากินยายสิ ตัวนี้ผักกวางตุ้งเนาะพี่น้องเนาะเปิด ผักคะน้าตาทองก็ปลูก นี่ผักกวางตุ้ง เอาไปแจวได้จ้าเด้อนี่ ตัวนี้ผักหยังยายก็บ่ฮู้นี่ ผักกาดขาวหรือผักหยังนี่ อืมเฮ้ยเจ้า ผักหยังนี่
อ่านผักกระบหู
บ่ ผักกาดขาวนะ ผักกาดขาวคือเป็นจังซี่
ผักกาดขาวคนละแนว
เต้คนละนี่
ผักกาดหยอง
เออ <laughs> นี่ผักกาดขาวตาทองว่ะ
ใช่บ่คุณผักกาดหยองเขาเป็น
นี่ตัวนี้ผัก หอมผักบัว นี่พี่น้อง ยายพารีวิวเบิ่ง ปีใหม่กินพอดีเนาะพี่น้องมาเอาเด้อ <laughs> นี่ ตัวนี้ผักกาดขาวหยองๆ เห็นบ่ ยายพารีวิวเบิ่งตัวนี้ก่อน เห็นบ่มันบ่ไข่งามเด้อพี่น้อง มันบ่มันบ่ไข่หนาวเลยนี่ มันงามปานนี้เลยเนาะพี่น้องฮะ นี่เห็นบ่ งามดีอยู่ปานนั้นว่าบ่ไข่งามตาทองว่ะ ผักชี จีนหรือผักชีลาว นี่ งามๆเลย เนาะพี่น้องเนาะ แจก ก็สิเก็บผัก นี่ ก่อนจะออกไปทำมาหากินเก็บผักไปขันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องยายจะรู้ผักเสียนนี่เห็นบ่ ผักเสียนงามๆเลยนี่ เอาไปขัน แก้วโอ้ยปนกบปนหยังกระแสบนี่ หลายหลาย สวัสดีจ้านี่ยาย ลูกผักเสียนเอาไป ขันชมกันเนาะจ้าเนาะ นี่ลูกแบบนี้ไปเนี้ยก็ไปล้างงามๆแล้วพี่น้อง ลูกให้หมดเลย ถ่ายน้ำมือนี่ เอาไป มึงเดียว นี่ผัก ขันต้มแซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ ลูกผักเสียนไปขัน ให้น้องสาวขันก่อน งามพี่น้องเปิดพี่น้อง เดี๋ยวมันจะกล้องไว้เนาะ กล้องไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะกล้องไว้ก่อนมันอันนี้
ครับผมเด้อพี่น้อง
อ๋อ เออน้องนั่นเขาตาทองเก็บเปลี่ยนมือ <laughs> ลกเอา ถึงหากมันเลยเขาว่ามันเสียบดีเท่า อ่า ลกเอาเลยลกเอาเลย กินหอนหากมันเลยมันเป็นยาดีได้เท่าเพื่อน <laughs> เออ
นะ เออพี่น้องมาเก็บผักเสียนงามๆ
ฮะ งามดีเนาะ แต่ทองเก็บ พี่น้อง
มาอันก่อนก็หัก
พี่น้องเออ นี่เห็นบ่ งามดี คุณได้หอบหนึ่งล่ะน้องนั่น ไปไหวหอบหนึ่งล่ะ ปลูกผักงามดีเนาะตาทอง
งามแน่อยู่ดอกพี่น้อง
หากอันนี้มันเป็นหยังจะมันเป็นอันนี้มันบ่ค่อยเดะอันนี้มันบ่ค่อยหนาวเนาะ
บ่ขึ้น
นี่ผักนี่เปื่อยดีดีเนาะเฒ่าเนาะ ผักหอม ผักหอมมันเป็นหยัง มันเป็นปีนี้มันเป็นแบบเปื่อยๆติ
จ้า บ่ขึ้น ปลูกหยังก็บ่ขึ้นพี่น้อง
มันบ่หนาวดิมันหนาวไม่แห้ง ไปเฮือนละเด้อจ้าเด้อ หอบหนึ่ง เอาไปล้างแล้วก็คั่นเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องคั่นบ่ได้ให้เห็นตอนคั่นดอก พี่น้องก็สิเห็นอยู่เนาะ อืม คันหลายๆก่อนจะออกไปทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะทางเช้าหดตาท่องหดของแล้วก็เลยมาเก็บผัก
ผักเสียน
<laughs> ไปขันแก้วน้ำพริกกระแสบได้เท่าขันๆไปแล้ว
แม่น
อืมคนเฒ่าเรามักกินน้ำมันไหมสดน้ำมันแล้ววะเออลองข้อข้อดีแล้ววะคนสมัยเก่า
สุดนะ คนสมัยนี้บ่แซ่บนะ
คนสมัยนี้ก็เสียบมืด <laughs> เขาขายเป็นถุงก็ขายได้เขาหูอันนี้เสียงไก่ห้องมาลกซอย
กูทิ้งโมกระทืนหยุดที่พักจักแม่นเบียมันจะบ่
จักแม่นบ่แม่น
แม่นมืด
แม่น
เอาเขาเด็ดเอานำบ่คนแน่
จะมาเอาออกจากผักชีกู
ว่าบ่ฮู้
เบิ่งพี่น้องผักคะน้าโอ้กำลังเขียวสะอุ่ม
บ่แม่นเด้อดอกจังซี่บ่แม่น
โอ้พี่น้องพูนเพิ่นเรียนวาว
อยู่เด้อรอข้าง
ยายเนี่ยบ่เห็นดอกเด้อพุ่นวาวดังบึ้มดึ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 มอยู่
มันบ่มันขึ้น
อ๋อ
ที่เฮาก็บ่
น้ำเสาน้ำ
เก็บผักแหน่ขนาดนั้นคือเก็บบ่เป็น
อ่าเท้าแล้วหื้อย่างเหมือนหื้อย่างเท้าเออนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ผักนี่กำลังแก้วเลยนี่นี่ผักกะกาดตะทองว่าคนละแนวตัวนี้ผักกาดขาวแบบใดดอกนี่ขาวขาวซื่อๆเออขาวซื่อๆบ่แม่นหยองตะทองว่านี่ตัวพุ่นจะผักกาดหยองนี่คันได้ปลูกแล้วได้แล้วก็เฮาได้เอาหยังมัดเนาะแม่นบ่จังมันขาวอัวชัวหนาเจี๊ย
สาวซื่อๆบ่แม่นหยอง น่ากิน
อืม น้องนี่ ผักกะหล่ำปีเด้อจ้านี่ขึ้นจากต้นนอ เอามาแต่เมืองนอกเด้อจ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ คันเป็นหัวห่อหอนะ คันย่ำหนาวนะคันมันหนาวหนาวมันหอดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะมันสิได้กินอันนี้อยู่
นี่ฮอดพี่แล้วพี่น้องนี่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 
อืม ซ่องหนึ่งทีนี่
นี่นะช่องหนึ่ง
เออ นี่นะเขาอื่นผัก กะหล่ำปีนอก
กะหล่ำปี นี่แหละกะหล่ำปี
อืมเอามาจากนอกเด้อจ้าเด้อแฟนครับเพิ่นผากมาให้นี่ นี่ อืม หอบหนึ่งปลายเท้าบัดนี้ อืม คุณตาทองกำลังเก็บอยู่เก็บอยู่ เอาบัดนี้ยายก็สิจบคลิป จบคลิป มาเก็บผักในสวนไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยาย โดยดีเสมอมาขอบคุณค่ะ จะคอยติดตามคลิปยายออกไปทำมาหากินต่อไปได้เด้อจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
อืม บาย ปอด ได้สองหอบสามหอบเอาน้องนั่นหอบไปอีกพี่ก็หอบหนึ่ง นี่
จบแล้วก็คืองามๆ
เออ งามงาม นี่ผักซี่ก็งาม นั่น ไปไปไป
อุ้ย
เฮีย
ทางไปโลก
เอา
โอ้มันบ่แม่น
นี่พี่น้องไป